หน่อยอย่างเงี้ยชอบชอบธรรมชาติธรรมชาติเนี้ย อ่ะดูกล้องหน่อยเด็กๆ เย้
โอ้มันมัดหัว
นี่เลย สังเกต
เปียกมากเป็นเผา ของที่หนูตา เฮ้ยดู อาหารมันเจอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
ตรงด้านหน้าด้านหลังธรรมะที่พระเถรานุเถระพระสงฆ์ ที่จะนั่งปกเจริญจิตภาวนาขอความกรุณาอย่าท่านเดนั่งนะครับ ไม่อ้อมไปทางด้านตะวันตกก็ได้ ทางด้านตะวันตกอ้อมรับรองแรงบ่แดดผ้าไตรดอกไม้ธูปเทียนทองปิดทอง ส่วนท่านจะ ออกทางด้านทิศ เหนือหรือทิศใต้เออทิศตะวันตกทิศตะวันตกหรือทิศใต้ก็ตามสะดวกและส่วนนี้ก็ต้องขอความกรุณาด้วยนะครับฟังโยนิท่าน พระอาจารย์สมพงษ์ก็เคยอ่านพ่อโยผู้ใดก็ ตายไปตก นรกถือเอียงจอตีนอยู่จังหวัดจัก
มาจาก ที่ ตำบล อำเภอหลาย อาจารย์ อาจารย์ที่ มาจาก มาจากยโสธรมาจาก มาจากหลาย ที่มา เขาไม่มีไงที่มา มีทางเด้อ แต่มาแล้วกันหน้า ก่อนที่ขึ้นแท่นพระมหาเจดีย์นั้น ก็ขอความกรุณาจากทุก ขอความกรุณาจากท่าน มันเป็นที่ ศักดิ์สิทธิ์เนาะ กับมา คน ผู้มันได้ไว้เด้อ เป็นคน ผู้เขาก็ได้ความสอน วันนี้นอกเหนือจากนั้นแล้วก็ อามา วิชา อา ขอพรจากแล้วก็ แล้วก็มา เดี๋ยวด้วยไว้พรให้แก่ญาติโยมที่มาร่วมการท่านทำบุญในครั้งนี้เนาะเป็นภาษาเทแหล่เทเสียงใจดังเนาะก็ทักเพิ่นนั่นล่ะมันจะคือบุญใหญ่ดังกับผู้จะมาเป็นต้น
ว่างเหมือนเราสิได้ไปเปลี่ยนเครื่อง
ที่มาหา ความทำบุญสละทุนสินทรัพย์ดอกใจเงินไปแล้ว เออแม่ เจ้าวีนี่ก็อุทิศให้พอสมแม่นาแดงผู้เป็นมรณะแล้วกันตายทิมแต่หึงนะพอบุญเพ ดอกสังฟ้า
คือมันก็คนเรามันต้องมีเข้าห้องน้ำใช่ไหมก็ต้องมา ตาเด็กๆ
ให้มีสุขดอกโยลวนสมควร มันบ่แม่นของไผคุณโยมเอ้ย เออมันบ่แจกออกได้คือไม่พากลางเพิ่นว่า บ่คือเฮากินเขาเฮากินเฮากะอิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องของเขาพุ่นผู้ว่ากินฉันใดนั่นก็คือกันกับเฮาสร้างน้ำทำบุญนี่ล่ะ เออเฮาทำเฮาก็ได้ เฮาเฮ็ดอันใดเฮาก็ได้อันนั้นล่ะคือเฮาเฮ็ดหน้าก็ได้เขาเออ เฮ็ด หน้าบ่แม่น บ่ได้เขาเฮ็ดหน้าต้องได้เขาทำบุญก็ต้องได้บุญทำหน่อยได้หน่อยทำหลายได้หลายชั้นใดชั้นหนึ่งเนาะ เอ่อผู้ที่บูชาผ้าไตรแล้วก็ตรงเข้าไปใน อ่าองค์พระเจดีย์เลยเด้อนั่นมี เข้าได้ทางเดียวคือด้านตะวันออกนี่ล่ะ
พี่ตีแล้ว
ก็คือ นางทองจันทร์ข้ามแห้ว เออนายยุทธพรอารยพงศ์ นาง นวรัตน์ อารยพงศ์นายบัญญัติวงศ์ทองดี แล้วก็นางปทุมพรวงศ์ทองดีและลูกๆหลานๆถวายเครื่อง
อ้าวอ้าว
แม่จ๋ารู้จักเข้าตรงกลาง
แล้วเราเอากล้องไหน
นี่แม่กล้อง
จังหวัด
นี่กล้อง
นี่แม่
นี่คือทางทางเขาไปหุ่น
แม่นน่ะแม่เนาะ
มาตรงตีคล้องหมดเนาะ คล้องมีเสียงเสน่ห์
เออ
ไปหุ่นละย่ายเออไป
ยาสามัญประจำบ้าน ชุด มีครูหนึ่ง ถวายยา และ สิ่งของอีกนะ อันนี้
สะพานต
เที่ยวทองได้เดินถ้าเจ้าขึ้นสู่ห้องสวรรค์ฟ้าดอกไฟบนนะ บาทแม่มุกเพิ่นก็ได้ยี่สิบบาทแม่บุญเลื่อนนี่ได้หกสิบบาทอุทิศหา อุทิศหา ดาบตำรวจสมัยว่าสันผู้เป็นมรณะเมียนตายไปนี้จากภาคแม่เจ้าตายแล้วตั้งแต่โดน
ตรงแฟนกับแม่ไปใช่ไหม อีกกี่คน
น้าป๋อ
สองคนเหรอเออไม่ได้เดี๋ยวให้ หรือไม่น้าจับ
กันเนาะเออจังไหนได้ครับตัว เทศบาลนี่ครับ ครับ
เดี๋ยวจะปลาขอใหญ่
โอ้ยกูรับบ่ได้แล้วทูนาบักแซกมานะ
เอา หน้ามันเหมือนเลย
นี่ลูก ผู้เฒ่าว่า
เอาใจไปก่อน
เออวัน ถ่ายลูกถ่าย แซกแซกแซก เอาไหมนมไหม
สายก็ปูนั่ง
กีตาร์เอานมมากีตาร์กินนมมา
ตีอีกแล้ว
ดีมาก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 
เร็วเร็วเร็ววิดีโอวิดีโอนะ ลงเขา นี่สวยๆ โอ้มาแล้วนะ ไม่เขาคงจะเลี้ยวเข้าตรงนั้นกลัวเขาเลี้ยวเข้าตรงนู้นมาไม่ถึง
ไหนอ่ะ
นี่ไม่ใช่ ของเขาทางนั้นเลยตีต้องเขานั้นเลย เก่งไม่เก่งอย่างเดียวว่า
เขาขับรถได้
เดี๋ยวเอามะม่วงลง โอ้มันมีต้นไม้ มันจะออกบ้อง มันจะได้ไป
โดนแดดมากแล้วหนูว่าหนูดำเปลี่ยนเปลี่ยนเกมไม่หลงหรือเปียกแล้ว ไม่ใช่เปลี่ยนเกมอย่างต้านะ
ไม่หรอกยอดให้มันใส่กระโปรงเหรอ
เย็น
เอาแก้วที่น้ำมาน้ำบอม
อืม
น้ำยังไง
ยายจะกินไหมยาย
บอกบอกกันเออ
โอ้ยห้าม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 
เอายายเอา
ก็โยก
กินนะส่งมาส่งส่งมา
มา
ส่งมาที่ละ
โอ้ยกินหัวเก็บ
กินสวยกินน้ำ
เปรี้ยวมากเลย
อืม
ส้มตำถั่วกับข้าวปุ้น
ตาแกมาช่วยมาไหนวะ
รถสีอ่ะ ลุงลุงไม่สีอ่ะ แป้งทาสี
แม่แม่ไม่กล้าหัวใจกลัวลุงคือ เฮ้ยนะ กลับไป
มันขับรถแรง
ยังยังโชคดีเนาะมีตัวช่วยตัว
วิ่งถนนไม่ดีนะ
ลุยไปเลยใช่ไหม
ที่ไปที่ไปเที่ยววัดผาน้ำย้อยอ่ะขับไปถึงนู่น
เฮ้ยไกลไหมเนี่ยผ่านย้อยเลยเนี่ย
ไม่โทรศัพท์ได้ ใครรถกูขับรถเก๋ง เออแล้วเราไม่รู้เส้นทางไงหนูจำไม่ได้ แล้วมันก็ไปมาเห็นที่ฝุ่นตักอีกที
แกใครมานะแกก็โอนหมดแหละ
ใครผ่านหน้าบ้านไม่ได้เชียว
ใครแล้วตัวเองไม่ได้ยินหรอกแล้วตัวเองก็ไม่ได้ยิน
เออตัวเองไม่ได้ยินเลยเราคนบ้าน
ถามไปงั้นแหละ ไม่ต้องการ
แกกลับมา
ไม่กลัวเขา
ในพระจะไม่
ไม่อยู่บ้าน
แกก็อย่างนี้ แล้วอะไรนะ
ถ้าเขาขับรถไป ใครไปใครมานะอยากรู้
อยากรู้
หนูก็ถามว่าจะอยากรู้
แต่ก่อนเราจะเดินขึ้นมาตรงนั้นมันจะมีเถียงนาอยู่ตรงโน้นนะเนาะ ก่อนนะยายก็จำไม่ได้เดี๋ยวนี้ยังยังบ่ถึงนา
เขาใหญ่เขาใหญ่หมองเพราะว่ามันมีหมด
เออ
การใหญ่ไปดู ดูไอ้ก้น ก้นแก
เออ
หมด
โอ้ทีหนึ่งทีหนึ่งแม่มาวินั่นนะ แบบไอ้ แม่นะสุดอะนะ โอ้ปลาซิวก็เยอะปลาอะไรก็เยอะ ใครจะไปรู้
เอามาก่อนดิ
มองกล้องนะลุงนะ มาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย